สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ แจ็คเชียงดาวนะครับ บอกเคล็ดลับชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์นะครับ วันนี้นะครับผมมาพบกับผมนะ วันนี้ผมได้มีโอกาสได้พระกริ่งนเรศวรเมืองงายมานะครับ ผมสององค์พร้อมกล่องสภาพสวยเดิมนะครับ เนื้อนวะนะครับพระออกปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะ พี่ๆทุกๆท่านนะครับ ผมใครมีนะครับ อยากจะรู้ว่าพระในมือของท่านนะครับ เก๊หรือว่าแท้นะครับ ผมก็รับชมตามวิดีโอที่ผมกำลัง กำลังทำนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับมีนะครับ อยากจะปล่อยเช่าบูชานะครับ ทั้งพระกุพระเก่านะครับ พระร้านนาพระทางเหนือนะครับ พระภาคกลางพระยอดนิยมนะครับ ใครอยากจะปล่อยนะครับ ก็แอดไลน์ส่งรูปเข้ามา อ่า ส่งรูปเข้ามาพร้อมราคาให้ผมดูได้นะครับ ผมถ้าผมซื้อได้ผมไหวผมก็เช่าบูชานะครับ ผม วันนี้นะครับก็จะมาชี้ตำหนินะครับ <coughs> ให้ดูนะครับ ผม สำหรับพระกริ่งนะครับนเรศวรเมืองงายเป็นพระกริ่งยอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับ ของทางเหนือนะครับ ผมพิธีใหญ่มากนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ ผม จะเป็นพระกริ่งนเรศวรนะครับ เนื้อนวโลหะปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าพระกริ่งนะพี่นะ เหมือนพระกริ่งทั่วไปนะครับ ผมนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับ นั่งอยู่บนฐานบัวนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ จะเป็นพระหล่อแบบเขาเรียกว่าหล่อแบบสมัยใหม่แล้วนะพี่นะ หล่อแบบสมัยใหม่ก็คือการหล่อแบบหล่อเหวี่ยงนะครับ หล่อเหวี่ยงเนี่ยพระเนี่ยจะออกมาคมสวยนะครับ คมสวยนะครับ ผมใบหน้านะครับ ใบหน้าอ่าพระกริ่งนะครับ จะมีแค่ใบหน้านี้ใบหน้าเดียวนะครับ ผมเม็ดพระศกเนี่ยคมเป็นแท่งเลยนะครับ ผมผิวพระจะเป็นผิวแบบอ่าออกแดงๆนะครับ มีแบบกลับดำบ้างก็มีนะครับ ในองค์ที่แบบโดนสัมผัสหรือใช้มาผิวแดงๆพวกนี้ก็จะหายไปนะครับ ผมผิวแดงๆพวกนี้ก็จะหายไปจะกลับเป็นผิวดำนะครับ ผมนี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ผมด้านหน้านะก็จะประมาณนี้ครับ องค์จะล่ำๆใหญ่ๆนะครับ ผมองค์จะล่ำๆใหญ่ๆนะครับ ทุกส่วนนะครับ สมส่วนนะครับ มีมิตินะครับ อ่าสวยคมมีมิตินะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ใบหูนะครับ ผมก็จะ ยาวลงมาชนไหล่นะครับ ผมมีกันสององค์นะครับ พระทุกองค์เหมือนกันนะครับ ผมเพราะว่าหล่อหล่อพิธีเดียวกันหมดนะครับ ผมหล่อพิธีเดียวกันหมดนะครับ ความคมความตึงนะครับของผิวนะครับ ผิวเขาเนี่ยจะ อ่าบางคนเนี่ยดูแค่ผิวก็รู้ว่าแท้นะครับ ผมเขารู้ว่าแท้นะครับ นี่หล่อนะครับ ติดหน้าติดคิ้วชัดเจนนะครับ ใบหน้าของท่านเนี่ยคมอบอวบอิ่มนะครับ สวย <coughs> ลงตัวนะครับ ผมนี่นิ้วนะครับ ผม นิ้วเป็นแท่งเป็นแท่งนะครับ ใบบัวเนี่ยเป็นกลีบเป็นกลีบเลยนะครับ ผมสำหรับพระรุ่นนี้นะครับ ผม พระแท้ๆดูง่ายๆนะครับสำหรับพระกริ่งเมืองงายนะครับ พระรุ่นนี้มีการต่อโค้ดไว้นะครับ ผมนี่จุดจ่ายตังค์จุดจ่ายเงินต้องดูโค้ดนะครับ ดูตัวอุดนะครับ ผมอุดจะมีแต่อุดแบบนี้นะครับ แล้วก็โค้ดจะมีโค้ดแค่โค้ดตัวเดียวนะครับสำหรับพระกริ่งเมืองงายรุ่นนี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ผมตัวตัวโค้ดเนี่ยจะเป็น จะเป็นรูปเจดีย์นะครับ แต่ทางเหนือนะครับจะเรียกว่าสถูปนะครับผมสถูปนะ อันนี้โค้ดเจดีย์นะครับผมหรือว่าเจดีย์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ นี่พี่จดจำโค้ดแบบนี้ให้แม่นๆนะพี่นะ เพราะว่าโค้ดตัวเนี้ยมีแค่ตัวเดียวนะครับผมตัวอุดนะครับ ตัวอุดนะครับผมก็จะเป็นรูปสถูปเมืองงายหรือว่าพระปฐมเจดีย์ของสมเด็จพระนเรศวรนะครับผมมหาราชนะครับนี่ตัวหนังสือนะครับ อ่าไอไอตรงฐานเนี่ยจะมีรอยตะไบนะพี่นะจะมีรอยตะไบเนื่องจากการหล่อขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องมา เจาะนะครับเพื่อบรรจุกริ่งและมีฝาอุดนะครับผมก่อนจะจบงานเราก็ตะไบก่อนนะครับ เบอร์ตะไบจะเบอร์นี้เท่านั้นนะครับ ละเอียดละเอียดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสองครับจะเป็นตะไบแบบนี้นะครับผม นี่ครับตัวโค้ดนะครับ เหมือนกันนะครับสององค์นะครับผมเหมือนกันเลยนะครับผมตัวโค้ดนะครับ ตัวโค้ดที่ตอกลงไปนะครับผม นี่นะครับจะตอกซ้ายก็ได้ตอกขวาก็ได้นะครับไม่ไม่จำกัดนะพี่นะไม่ได้ระบุว่าต้องตอกซ้ายหรือตอกขวานะครับ อย่างเช่นองค์นี้ตอกซ้ายเมื่อกี้องค์เมื่อกี้ตอกขวานะครับผมนี่นะครับ แต่ว่าตัวโค้ดเนี่ยจะเป็นตัวโค้ดตัวเดียวกันนะพี่นะ เวลาเราดูนะครับผมนี่เราจะเจอรอยตะไบก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตีโค้ดลงไปนะพี่นะพระเนี่ยจะต้องตะไบก่อนถึงจะตีโค้ดนะครับ ถ้าเจอแบบไปเจอแบบโค้ดเบอร์เบอร์โค้ดหล่อโค้ดแบบ ที่ไม่มีเสี้ยนนะพี่นะที่ไม่มีเสี้ยนไอ้พวกนั้นเก๊นะครับผมนี่ตัวหนังสือนะครับ พี่เวลาเราลงกล้องลงไปเนี่ยตัวสถูปเนี่ย จะคมตึงมีมิติมีเส้นแตกพี่เห็นไหม นเรศวรเมืองงายนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะฮะตัวหนังสือคมเป็นแท่งนะฮะคล้ายกับเส้นขนมจีนนะพี่นะ คล้ายกับเส้นขนมจีนนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าคำว่าคมเป็นแท่งเนี่ย หมายความว่ายังไงก็คล้ายกับขนมจีนที่มันแบบเส้นกลมๆนะพี่นะนี่ตัวเนี้ยดูง่ายเลยพี่ดูง่ายเลยนะครับ ตัวอุดแบบเนี้ยดูง่ายเลยนะครับผม เหมือนกันทั้งสององค์นะพี่นะตัวอุดนะครับ ตัวเนี้ยอาจจะแบบตัวอุดอาจจะแบบใช้มาหรือว่าโดนโดนใช้มานะครับผมก็เลยทำให้แบบไม่ไม่ <coughs> ดูไม่สวยเท่าองค์เมื่อกี้นะครับ แต่ว่าก็เป็นพระแท้เหมือนกันนะครับผมจุดตำหนิจุดจ่ายตังค์นะครับ มีเหมือนกันนะครับผม ถือว่าเป็นพระสวยทั้งคู่นะครับผม นี่นะครับสำหรับพระกริ่งเมืองงายนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ อยากจะปล่อยเช่า อยากจะ ขายให้ผมนะครับ หรือว่ามีพระแบบอื่นนะครับ ที่มีในมือนะครับ อยากจะขายนะครับผมเป็นพระภาคเหนือภาคกลางก็ได้นะครับผมถ้าผมชอบผมยินดีรับเช่านะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะพี่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับ วันหน้านะครับ น้องได้พระเด็ดๆมานะพี่นะน้องได้พระเด็ดๆมาน้องก็จะเอามาแบบมาให้มาชี้จุดตำหนิจุดจ่ายตังแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม ขอเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ นี่นะครับ พระสวยเดิมนะครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบพระคุณครับ